สวัสดี hunter ทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม hunter ซองจินกู และยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และวันนี้เราอยู่ใน map Arise Crossover และวันนี้ผมจะมาก้าวข้ามขีดจำกัดตัวเองไปถึง rank S โดยเล่นแบบไม่เติมสักบัก และผมจะไต่เต้าเข้าไป rank S ได้ไหม ไปดูกันเลย เริ่มเกมมานะครับทุกคนจำเป็นที่จะต้องฟาร์มตัวนั่นเองนะครับผมโดยการตีเจ้าพวกนี้นะครับผมแล้วเราก็จะได้เป็นอสูรเงารับใช้มานั่นเองนะครับตัวแรกครับไม่ต้องพูดถึงเลย มันต่อยกับพ่อผมแล้วเกือบจะดองขี้ระดับต่อไปก็ประธานโกนั่นเองนะฮะงั้นก็ต่อยแกไปเลยแล้วกันแล้วผมก็ฟาร์มตัวไปเรื่อยๆนี่ครับผม rank E นะฮะพวกนี้ก็ยังไม่โหดไรมากนะฮะผมบอกเลยว่าหนทาง rank S เราอีกยาวไกลฮะต่อไปผมก็มาสู้กับ hunter rank S อีกคนหนึ่งนะครับผมก็คือชเวนั่นเองนะฮะก็แกแกใช้ไฟอ่ะเออพ่นไฟออกมาดิแต่ว่าเลือดมันตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเอาลงได้นะฮะดูจากมอนผมแล้วนะก็ กระจอกแต่ผมก็ไม่สนครับผมผมก็ปล่อยสมุนของผมตีไปนะแล้วก็ไปหาโค้ดมาใส่นั่นเอง ซึ่งโค้ดที่ผมใส่ไปนะฮะผมก็จะให้เรือของมีฮอกมานะฮะแล้วก็ของต่างๆมานั่นเองนะครับก็เป็น boost นะฮะก็กด boost ไป แล้วก็ปล่อยให้ทหารเงาของเราตีไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าตีไปมันก็ไม่ drop ตัวนะเพราะว่าเหมือนผมจะกระจอกเกินไปนะตอนนี้ผมเลยไปตีอ่ะอ้าว ตายเลยผมก็เลยไปตีมอนที่เลือดไม่ค่อยเยอะมากนะครับผมแล้วก็ฟาร์มตัวไปด้วยนั่นเอง พอตีไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็ได้โชเวมาทั้งหมด สาม ตัวแล้วนะครับผม แล้วก็แน่นอนนะครับว่าคนนี้คนวาดปกให้เราเนี่ย คือตอนแรกมันก็จะมาช่วยนะฮะ แต่ว่า damage ที่มันตีเบาที่สุดเนี่ยแม่ง คือตีปุ๊บผมไม่ได้เลยเลยอะตีปุ๊บตายเลยอะเออ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดีๆเนี่ย มันก็จะมีอาวุธนะครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะมาซื้ออาวุธได้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ถ้ามันซื้อได้เนี่ยมันก็จะเอองึกหัวใส่เราเนี่ยครับพอมันซื้อไม่ได้เนี่ยมันก็จะอืมมาไปไปมึงอะไป แต่ตอนนั้นมีตังค์พอดีนะครับผมก็เลยซื้อมานะครับ damage สิบห้านั่นเอง พอไปตีก็ถือว่าใช้ได้แหละแม่งเบาขึ้นมาแต่ว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดอาวุธเราได้เนี่ยผมก็คือต้องใช้ common powder dust นะครับผม แล้วก็ ticket นะครับแล้วก็เพชรซึ่งเราไม่มีอะตอนนี้ หลังจากนั้นก็มาฟาร์มต่อนะครับผมโดยให้เพื่อนผมมาช่วยนั่นเองเนี่ยคือผมจะทำ damage ให้ครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วเพื่อนผมก็ปิดฉากนั่นเองเนี่ย เอ้า อะไรวะ ยังไม่ถึงครึ่ง แล้วผมก็มี damage พอเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็มาตีเจ้าเขี้ยวนั่นเองเนี่ยตีไปเรื่อยๆนะแล้วก็มีคนมาขี้แอคอีกแล้วครับอืมอย่าให้กูได้โหดกว่านี้นะ กูทำเหมือนกันแหละ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะมาตีตัวเดียวนะครับ แต่ไม่ใช่แม่งตีเรื่อยๆเลย ผมก็เลยเปลี่ยนที่ฟาร์มนะครับผมแล้วก็มาตีตัวกระจอกนั่นเองนะครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมได้ทำการได้ตัวเจ้าเขี้ยวมานะเป็นระดับ rank D แล้วนะครับผมก็ได้มาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ตัวของเราก็แข็งแกร่งขึ้นนิดนึงแล้วนะแล้วก็ฟาร์มตัวต่อไปเรื่อยๆนะครับผม และก็มี raid เกิดนั่นเองนะครับผมคือเพื่อนผมเนี่ยมันก็ทำการชวนผมไปลง raid นะครับผมแล้วตอนนี้คือผม no rank อ่ะไม่มี rank เลยอ่ะคือดูสภาพผมดิดาบ damage สิบห้าให้กูมาลง raid เหรอไหวไหมเนี่ยแต่เพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่าให้มาลองดูเฉยๆนะครับจะได้รู้ว่าหน้าตา raid เป็นยังไงนั่นเองนะให้คนดูได้ดูนั่นแหละเออก็เป็น raid rank A นะครับผมก็ให้เพื่อนผมสร้างแล้วก็จอยไปนั่นเอง และตอนนี้เราก็มาอยู่ใน raid กันแล้วนะครับผม raid นี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ ห้องนะฮะแล้วก็แต่ละห้องก็จะมีทั้งหมด สิบสอง ตัวนะครับให้เวลา สิบห้า นาทีนั่นเอง และดูเลือดแต่ละตัวครับผมแม่งระดับ คิว อ่ะโอ้กูจะไหวได้ยังไงวะคือมันไหวคนเดียวครับผมแม่ง damage แม่งตีไม่ถึงหมื่นเลยแต่เพื่อนผมเนี่ยก็บอกว่าลองไปตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดเนี่ยครับก็คือตัวนี้นั่นเองครับดูตัวน้อยสุดดิกูตีไม่เข้าเลยโอเคก็กูไม่ตีแล้วกลับดีกว่า แล้วตอนนี้ผมก็ได้เจ้าเขี้ยวมาทั้งหมด สี่ ตัวแล้วเนี่ยผมระดับ rank ก็ต่างกันนะฮะ
คือผมก็มา เอ เอฟ เค นะครับ แล้วก็เอ่อไม่นานหรอกเออแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอ เอฟ เค แป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าผมได้สิ่งนี้มาเว้ย ก็คือ ศูนย์หนึ่ง ไม่ใช่ ศูนย์จุดศูนย์นี่ ศูนย์หนึ่งฮะคือฮะผมได้อันนี้มาสามอันนะฮะ แล้วก็หนึ่งแล้วก็อันนี้อีกคือ ก็ถือว่าโชคดีนะครับนั่นแหละ <laughs> ได้ได้ไงวะ ผมยังไม่มีแรงด้วยซ้ำอ่ะ
แล้วผมก็ได้เต้าตัวเมรุมาเนี่ยผมระดับ rank G เลยนะ เริ่มต้นตี เจ็ดพันห้าร้อย เชี่ยมาแล้วไง นี่แหละครับผมตัวพลิกเกมของเรานี่เองฮะ
เดี๋ยวลองดูนะว่าจะเร็วแค่ไหนนะฮะ โอ้ลีโอเคไปได้เวลาที่เราจะต้องวัดระดับแรงแล้วนะฮะ เราไปลองดูดิว่าจะไหวไหมโอเคจัดไป let's go มาดูกันนะครับว่าจะไหวหรือเปล่านะฮะ โอ้ย ไม่นะสามประตูเอง
<laughs> อย่าทำนะครับแม่งไม่ไหว
เอ่อผมก็ เอ เอฟ เค ได้ไปไม่นานนะครับผมก็ถือว่าถึงชั่วโมงไหมก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่านี่คือสิ่งที่ผมได้ครับก็คือ ศูนย์จุดแปด นะครับแล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองโอ้มีแต่โชคดีอะไรขนาดนี้ Holy Wall X ได้อันนี้ได้อันนี้ได้อันนี้ได้สามอันที่หายากสุดเนี่ยครับแล้วก็อันที่แบบออกง่ายๆไม่ออกนะครับอันนี้คือถือว่าโชคดีไหมก็อาจจะโชคดีนะครับแต่ว่าไม่รู้ดิคนอื่นอาจจะได้เหมือนผมก็ได้หรือบางคนแบบปอนแม่งกี่ชั่วโมงอะแต่ว่าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ผมได้ครับเออไม่อะก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับเล่นได้ไม่นานก็โหซะละไงมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราอ่านี่ผมได้ตัวนี้มานะครับแล้วก็ได้ม้ามาเอ้ยนี่ไงโอ้โหไม่ต้องเดินแล้วโอ้โหเร็วจัดโอเคแล้วก็เราก็ได้อีกอันนึงมานะฮะก็คืออาวุธนั่นเองฮะ damage สามเหรออ๋อมันคือ skin เนาะโธ่อุ้ยโอเคเอาว่ะแต่เอาเป็นว่านะครับผมเราก็ต้องทำการไปฟาร์มเพิ่มเนี่ยเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะผ่านดันได้นั่นเอง
หลังจากนั้นผมก็ใช้เมรุในการอัพเวลไปเรื่อยเนี่ยผมแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะตีแรงแล้วนะครับผมก็เลยทำการเปลี่ยนก่อนนั่นเองนะครับซึ่งเรามาอยู่ที่หมู่บ้านโคโนฮะนั่นเองแล้วผมก็มาตีตัวที่เก่งที่สุดของเกาะนี้นะฮะก็คือซากุระเนี่ยครับผมซึ่งตัวอื่นที่ผมตีเนี่ยก็แป๊บเดียวตายนะแต่ผมเป็นซากุระก็เกือบร้อยล้านนะครับซึ่งถึงเลือดมันจะเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเราตีเสร็จแล้วเมรุเรา level up เนี่ยเมรุเราก็จะโหดขึ้นนั่นเองอะ หลังจากที่ผมปล่อยให้เมรุของเราเนี่ยตีไปเพื่อ up level นะครับ ตอนนี้เราก็ตีขึ้นมาเป็นหลักแสนแล้วเนี่ยผมมาดูกันว่า damage มันจะสุดที่เท่าไหร่นั่นเอง
เหมือนแบบตอนนี้ผม เหมือนในเนื้อเรื่องอะพระเอกมันไม่ได้มันมี rank E ก่อนไงแต่กูยังไม่ได้เป็น hunter ด้วยซ้ำอะแต่โหดขนาดนี้แล้วอะได้รับตั้งค่าระบบ up level มาก่อนแล้วอะเหมือนเหมือนเปิดโปรนะแต่ว่าเล่นฟรีนะครับผม
หลังจากนั้นก็ตีซากุระตายไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ได้เงินมาจำนวนหนึ่งนะแต่ก็ไม่ drop ตัวนั่นเอง ซึ่งตามแต่ละเกาะเนี่ยก็จะมีดาบนะครับของประจำเกาะนั่นเองเนี่ยในเกาะนี้ผมซื้อไม่ได้ครับไม่มีตังค์และตอนนี้เนี่ยเมรุของเราเนี่ยผมก็ได้อัปเกรดไปค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะตอนนี้เนี่ยตี damage อยู่ที่ สิบเจ็ด ล้านนะฮะบ้าไปแล้ว
โอ้โอ้ผมเปลี่ยนก่อนเลยนี่เอ้ยมาเพื่อนเดี๋ยวตีให้มามามาโอ้แต่อันนี้ไม่ได้เรื่องเลยไม่ได้เรื่องไม่ได้ราว <laughs> เป็นไงเพื่อนเป็นไงโอ้โทษทีว่ะ
นี่แหละครับพวกเคียก็เป็นอย่างนี้ครับแล้วกูทำจริงไงด้วยความที่ผมเนี่ย damage แรงเกินไปนะครับผมก็เลยทำการต้องเปลี่ยนก่อนนั่นเองเนี่ยเพราะว่าเก่งเงินนะตอนเนี้ยเออ
ค่อนข้างโหดเลยแหละต่อไปเราไปเกาะโจรสลัดนะคือเกาะลูฟี่นั่นเองอะ
แล้วผมก็ได้มาลองอัปเกรดดาบนะฮะก็ใช้ gem นั่นเองนะก็หาที่มันมีประสิทธิภาพมากสุดเนี่ยครับผมเอาจริงๆดาบผมก็ไม่ได้ใช้หรอกนะฮะตอนนี้แต่ว่าอนาคตเนี่ยได้ใช้แน่นอน
ผมต้องการ loot ดีๆเออนี่แหละ loot ห้า
แล้วก็เดินทางมาที่เกาะวันพีซเนี่ยครับผมซึ่งตัวในเกาะก็มาจากเรื่องวันพีซนั่นเองนะครับส่วนเกาะก็ไม่รู้ว่ามาจากภาคไหนนะครับจำไม่ได้เหมือนกันนะแต่ว่ามีตัวหนึ่งครับผมก็คือตัวที่โหดที่สุดในเกาะนะก็คือ
เอมิเนล <laughs> เอมิเนล what the fuck เอมิเนมหน้าเหมือนเอมิเนลเอ้ยไม่ใช่เอมิเนมหน้าเหมือนเอเนลทำไมต้องเป็นเอมิเนลวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะตีรอไปเรื่อยๆนะครับเหมือนกับเออรอบเมื่อกี้นะครับเหมือนซากุระเมื่อกี้แหละ
ซึ่งระหว่างที่ผมเนี่ยปล่อยให้เจ้าเมรุตีเอมิเนลไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ damage ที่ทำได้นะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านนะ
โหยังโหดจริงกูอาจจะโหดกว่าพวกมึงทุกคนเลยในเนี้ยในเซิร์ฟเออคีโม <laughs> เขาแม่งเป็น quadrillion แล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยตายแล้วโอ้เก้า <gasps> หกแสนเคมาแล้วไงไหนมาตีเอมิเนลตัวเล็กๆดิ <gasps> Holy shit ตีทีละหนึ่ง billion นี่มันก้าวกระโดดของจริงแต่เป็นแบบก้าวกระโดดแบบกระโดดจัดๆ
หลังจากนั้นผมก็ตีเอมิเนลเพื่อฟาร์มเงินไปเรื่อยนะครับผมแล้วก็ได้เวลาเปลี่ยนเกาะครับผมต่อไปก็จะเป็นเกาะบีนะครับผมซึ่งโลโก้ก็จะมีหัวกะโหลกแล้วก็มีดาบนะครับอยู่ข้างหลังนั่นเองซึ่ง damage ตีหนึ่งฮิตของเมรูล่าสุดนะครับผมอยู่ที่ เจ็ด billion นะฮะตอนนี้ซึ่งตัวที่เลือดเยอะที่สุดในเกาะนี้เนี่ยผมก็ใช้เวลาตีค่อนข้างนานเลยนะครับแต่ว่าตีแล้วผลลัพธ์ของเมรูของเราเนี่ยก็ออกมาได้
เก้าสิบหกเลยอ่ะบอกแล้วแม่งกูระดับ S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  ไม่ใช่ระดับ G แล้วครับระดับ S S S
แม่งในเรื่องแม่งต้องมีระดับ S S S ให้ผมคนเดียวนะตอนนี้ damage เมรุของเราตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า billion นั่นเองอะ
มันขึ้นเป็นร้อยเลยโอเคเดี๋ยวเราซื้ออันนี้แล้วกันนะดูเท่ดี
แล้วผมคิดว่ามันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนเกาะกันอีกรอบหนึ่งนะฮะและ damage เมรุของเราอยู่ที่ ห้าร้อยสิบห้า billion และหลังจากนั้นผมก็เดินทางมาที่เกาะต่อไปเนี่ยผมซึ่งมอนธรรมดาตัวเล็กๆเนี่ยก็ตีแป๊บเดียวตายนะครับผมเราจำเป็นที่จะต้องไปตีตัวที่โหดที่สุดของเกาะนี้นะฮะก็คือตัวนี้นั่นเองแต่ก็ใช้เวลาไม่นานเนี่ยเพราะว่าเรามีเจ้าเมรุอยู่นั่นเองเนี่ยและ damage ล่าสุดของเมรุนะฮะก็อยู่ที่
สาม จุดสองสี่ trillion หลังจากนั้นผมก็ฟาร์มเงินไปเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เนี่ยผมเข้าหลัก ยี่สิบ billion เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เอาเงินที่ได้นะครับไปซื้ออาวุธใหม่มานั่นเองนะซึ่ง damage ก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับแล้วก็มี skin ให้ใส่ด้วยแล้วตอนนี้เลเวลเจ้าเมโลก็ตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม damage อยู่ที่ แปดจุดหนึ่งหนึ่ง trillion นั่นเองนะฮะถึงเวลาที่เราจะต้องวัดค่า rank กันแล้วนะครับตอนที่ผมไป เอ เอฟ เค มานะครับผมได้ตัวนี้มาด้วยนะนี่ มังกรนั่นเองนะได้มาตอน เอ เอฟ เค ครับผมแล้วแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องไปวัด rank กันแล้วนะครับผมน่าจะ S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  พอเข้ามาแล้วนะฮะก็ทำการไล่ตบทุกตัวเลยนะครับผมในการใช้ดาบเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานเนี่ยก็นานอยู่แหละเกือบเจ็ดนาทีนี่ไง เฮ้ยกูต้องสู้กับอีกิจด้วยนะเพื่อเป็น rank E แม่งไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เลย เออโอเคตอนนี้เรา rank E แล้วนะฮะซึ่งไม่ต่างจากเดิมยังไงวะคือยังไงอะต่างจากเดิมยังไงอะและตอนนี้ผมก็เป็น hunter เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระดับ rank E นะฮะเฮ้ยมึงพวกมึงใครวะเนี่ยอ๋อเดฟหลังจากนั้นผมก็ไม่รีรอนะครับที่จะอัปเกรดเป็น rank ต่อไปเนี่ยก็คือ rank D นั่นเองซึ่ง rank ในระดับนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้าง easy สำหรับผมมากเลยเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ย เอส เอส ด่านบอส อีกแล้วเหรอตัวเดิมเหรอ และหลังจากที่ฆ่าอีกริดไปนะครับโดยการตีเพียงแค่ครั้งเดียวนะตอนนี้เราก็ rank D เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้อาวุธด่านแรกซื้อให้หมด แล้วก็ไม่รีรอนะครับผมที่จะอัปเกรดเป็น rank ต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ rank C นั่นเองและมอนของด่านก็เปลี่ยนไปนะครับผมเป็นมอนจากเรื่องนารูโตะเนี่ยก็บอสก็ตีหลายที่อยู่นะ หลังจากที่ผมอัปเกรดเป็น rank C นะครับผมแล้วก็มาวัดพลังต่อเป็น rank B เลยนะครับเป้าหมายของเราในคลิปนี้ก็คือ rank S นั่นเองนะครับไม่ใช่ S S S กูว่าพอเหอะเฮียและหลังจากที่เคลียร์ไป ยี่สิบเอ็ด ห้องแล้วนะครับผมนี่ก็คือบอสของ rank B นั่นเองนะครับ แม่งต่างกับ rank C ตรงไหนวะ และแล้วตอนนี้เราก็ rank B เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วอยู่ดีๆเนี่ยผมก็มี gate rank ปรากฏขึ้นมาเนี่ยผมซึ่งก็อยู่ในเกาะนั้นพอดีนะครับเป็น gate ของ rank C นั่นเองผมก็เลยลองไปตีซะหน่อยเนี่ยเพราะว่าตอนนี้เราระดับ เอส เอส ว่าคนดูแม่งดาวแล้วมึงอะไรวะ เอส เอส อะไรนักหนานะครับก็อย่าลืมนะครับ hashtag เอส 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 นะครับ <laughs> ในเรื่องไม่มีแล้วเว้ยเออผมเป็น rank ทำไมไงเออแฮชแท็กด้วยนะครับผมแม่งคอมเมนต์นี่อ้าวลืมพูดถึง gate เลยเออก็ง่ายชิบหายหลังจากที่ผมเคลียร์ gate rank C เพื่อช่วยโลกแล้วนะครับผมแล้วก็ทำการมาวัด rank ต่อเป็นระดับ rank A กันเลยนะครับผมซึ่งมอนในระดับ rank A ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผมมาจากเรื่อง One Piece นั่นเองนะครับ เฮ้ย นี่ฮอกเหรอเฮ้ยแกมาด้วยเหรอแกเป็นล้านบอสเหรอเนี่ย แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในระดับ rank A แล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไป เอ เอฟ เค เล่นๆเนี่ยครับแล้วผมก็ เอ เอฟ เค ไปได้สักพักหนึ่งนะครับนานอยู่แหละนะครับสิ่งที่ได้มาก็คือ ศูนย์จุดแปด ครับผมนี่เลยโอ้ยเท่เลยและการวัดระดับ rank ครั้งสุดท้ายเนี่ยเพื่อเลื่อนไประดับ rank S นั่นเองเนี่ยผมแบบรวดเร็วกันเลยนะครับมาแล้วเหลือสองนาที เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้จัดการบอสมีฮอกนะครับผม แล้วก็ได้ทำงานอัปเกรดเป็น rank S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ้าวงงดิ rank S อะไร B ยี่สิบห้า B เอง
โอเคครับตอนนี้ก็อยู่ที่ rank S เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจริงๆผมว่าผมน่าจะไป เอส เอส ได้เลยนะเนี่ย โอเคนะครับผมก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม